เอาสั่งเร็วๆจะได้เลิกแล้วเดี๋ยว
จานเราไม่บอกไว้
ไม่เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอยู่นั่นน่ะเอาเร็วๆดิ ใครกินใครกินเร็วสั่ง สั่งสั่ง ทำไมอ่ะ
อะไรมั่ง
อ่า
จานแน่ จ่ายตังค์ยังครับ จ่ายตังค์ยังครับ คนเลี้ยงคนเลี้ยง
จานจะเลี้ยงเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวถ้าจานได้เอ๋เปลี่ยนเป็นจานได้เอ๋
ถ่ายคลิป
เดี๋ยวเอามา
เอาซื้อมาแล้ว
คืนคืน
อ๋อมีธุระแป๊บนึง
กลับไปแล้ว
ไม่เป็นไรผมมีคลิป
อืม
นับแล้ว
ผมไม่ให้จานเดี๋ยว
ดูเพราะว่าเขามีคนอื่นต่อคิวอยู่ด้วยไง
ไม่ใช่ว่าเสกเราคนนั้นเหรอ
พี่จำเอาเองนะครับ
อร่อยไม่กินเหรอเพื่อน กินไปกินอีกได้เอาให้คนอื่นเอาให้กูก็ได้
ไปตามตัวเด็กนะเพราะว่าไปแล้ว
ฮะ
ไม่กินก็เอาให้กู
ฉันแน่
อร่อยมากครับจาน
แต่แต่หน้าคนเลี้ยง
เฮ้ยเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะขอตังค์อยู่ในห้อง
ล็อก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 
อาจารย์หนีอ่ะ
สรุปว่าอาจารย์กลับ ขอปุ๊บกลับเลย
เดี๋ยวเดินไปเอาตังค์แป๊บนึง
เอากุญแจรถกลับเลย
ไม่งั้นต้องทิ้งกุญแจรถไว้ก่อน
ไม่เป็นไรครับเพื่อนผมมีรถขับตาม
โทรศัพท์ไว้ก่อน โทรศัพท์แบบกุญแจรถ
จานหนีจานโดนจานโดนนายเล็กที่ ขับรถ นายเล็กไม่เอาเหรอครับ
อ่าเข้าใจเหมือนเป็นพวกแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอมันก็มีอะไรแฮร์รี่พอตเตอร์
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ขอไปกินลมๆก่อนได้ป่ะขอไปกินตากแอร์ในห้องแป๊บนึง
อันนี้
ได้แล้วนะอะไร
เจ้าของวันเกิดคนเลี้ยง ไปนู่นละ หนี ลงแบบดิจิตอล
เดี๋ยวใครมีวันเกิดกระทักอาจารย์ทุกวัน
เฮ้ยคุณเห็นกล้องไหมครับนี่คือรายการล้อกันเล่น เอาบัตรประชาชนมาดูดิเออ
อ๋อก็
ประชาชนเหรอหนูนี่นะ
เอามาดู
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวหนูเกิดทุกวันให้ดูเดี๋ยวตัดต่อ
เอามาเอาบัตรประชาชนมาดูดิ
เจรจาตอน
โอเค เฮ้ยคุณเด็กอาชีวะเหรอ
ผมไม่ได้
อ๋อ
เขาร้องเพลงเพราะนะเคยออก The Voice Kids ด้วยนะ
เฮ้ยคุณเป็นเด็กเชียงใหม่เหรอ
ใช่ครับคุณ จารย์รู้ได้ไงอาจารย์
ครับ
มันก็เขียนอยู่
อร่อยไหมครับ
เอาไกลไป
เอาวันนี้ไม่ใช่วันที่เจ็ดนี่
วันนี้ที่เท่าไหร่ วันนี้ที่เท่าไหร่
คนพยายามเหลี่ยม
อย่าไปไหนนะ
มาหาซึกนักเรียนเป็นชนเหลี่ยม
เดินไปเดินมาแล้วก็หายตัว
หายไปเลย
จานไม่หายไปจากกล้องผมหรอก ไปดูเร็ว
เออตัวของ